อ่าครับวันนี้ผมเองกับทีมงานไก่บินครับกามาติดตามผลงานไก่บินนะครับ โดยเฉพาะมื้อนี้กาจะเปรียบเทียบนะครับ อาแปลงของลูกค้าที่ใส่ไก่บินนะครับเป็นหน้าดำ และอีกแปลงหนึ่งครับ อ่าเพิ่นตัดเข่าและอีกแปลงหนึ่งครับจะ เคิ่นว่าใส่ขี้ไก่จาน เพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็จะให้เจ้าของหน้าแนะนำตัวเนี่ยครับ
ครับผมเสียสุนิพนธ์คำมงคุณ อยู่บ้านนาเสือหลายเฮานี่แหละครับใกล้ๆ
อ๋อของพี่พ่นนี่ครับอ่าเฮ็ดหน้าจังไรครับปีนี้
อ่าสิบเอ็ดไร่ครับ
สิบเอ็ดไรเนาะ
เพราะว่าลดปริมาณการทำนาให้เหลือเหลือหน่อยที่สุดแล้วเดี๋ยวนี้
หน้าสิบเอ็ดไรถือว่าน้อยแล้วเนาะ
ครับหน่อยหน่อย
ป่าในคุณป่าเนี่ยครับอยู่ซื้อหยังครับ
คือสิทธิครับ
ซื้อเล่นเนี่ยพ่อ
สิทธิคือเก่าครับ
สิทธินะครับ สิทธิอ่าเมื่อนี้คือเห็นถือไอ้อ่าเครื่องวัดตรวจสภาพดินน้ำ
โอ้ได้เก็บมา
ครับคือมาตรวจเช็ดมากนะครับ
อ่าตอนนี้ก็หมายความว่าครับอย่างทีมงานนี่เพิ่นเป็นทีมงานมืออาชีพนะครับ ก็ ต้องตรวจละครับ ตัวนี้เป็นอ่าเครื่องตรวจวัด นะครับ ความเป็นกรดเป็นด่างของดินแล้วก็ค่า พี เอช นะครับอ่าในแปลงเพราะว่าของอีพ่นเองกับปลูกไว้หลายไรเนาะ
ครับหลายอยู่ครับปีนี้
หลายละจักไรครับ
ประมาณสามสิบกว่าไร่นี่แหละครับ
สามสิบกว่าไรก็ถือว่าบ่ธรรมดาครับตัวนี้นะครับ
ครับครับ
แต่มื้อนี้ก็อาทีมงานไก่บินก็จะพาพี่น้องครับอ่ามาทั่วหรือมาติดตามผลงานไก่บินว่าใส่หน้าเขาเป็นยังไงใส่อ้อยเป็นยังไงของคุณป๋าว่าท่านได้ใส่เนาะ
บ่ครับ
ว่าท่านได้ใส่ว่าท่านได้พิสูจน์มื้อนี้เพิ่นเองก็บอกว่าก่อนที่ใส่ครับต้องมาเบิ่งซะก่อน
โอ้เริ่มบ่เชื่อ
นะครับต้องมาเบิ่งซะก่อนครับว่า ไก่บินครับดีจริงบ่นะครับ เขาเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิงหรือจังใดพี่น้องครับกำลังมือซื้ออยู่ตอนนี้ ก็สนใจครับสอบถาม อ่ามาได้ครับผ่านผ่านสื่อของทีมงานไก่บิน อ่าสายตรงมาที่อ่าพี่พ่นเฮาครับอยู่หน้าเสือหลายครับฝากเบอร์โทรผ่านสื่อทีมงานไก่บินไปนะครับพี่พ่น
ศูนย์แปดสองเก้าแปดหกหกสามสี่สี่ ตลอดเวลา
ของพี่พ่นนี่ใส่ปีแรกเนาะหน้าเขาเนาะ
ครับครับ
อ่าปีแรก
เบนเบิดเลยทั้งอ้อยทั้งหน้าเขานี่แหละครับ
เดี๋ยวจะไหนจะพาพี่น้องไปไปติดตามนะครับ
หากะหูจักกับไก่บินกับปีนี่ล่ะ
หน้าเขานะครับ จะพาพี่น้องไปติดตามว่าผลงานของไก่บินเป็นยังไงครับ เดี๋ยวตาม อาพี่พ่นและผมไปครับ
โอเค